วันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้ากล่องสีส้มนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นกล่อง CDI wave 125S นะครับ สีส้มตัวนี้นะครับโอ้โหไฟแรงนะครับนี่จำหน่ายดีนะครับอย่างต่อเนื่อง สำหรับ wave 125นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้นะครับรีวิวเสร็จนะครับก็จะส่งนะครับไปที่54หมู่9นะครับนี่ท่าลี่กุมภวาปีอุดรธานีนะครับพอดีมีน้องชายสุดที่รักนะครับ ทักมาสั่งนะครับแล้วก็โอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผม380 บาทค่าจัดส่ง69 บาทนะครับ รีวิวเสร็จก็จะจัดส่งนะครับ หากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับกล่องตัวนี้ คุณลุงไปไหนครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวขาย2ทีแป๊บหนึ่งครับ เรามาต่อกันนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น wave 125นะครับแล้วก็ wave 100ก็มีนะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ หากคุณลูกค้านะครับสนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับนี่ ทดสอบมาแล้วนะครับโอ้ใส่แล้วรู้สึกว่าแรงนะครับนี่ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ